ก็สวัสดีครับ ลูกก็ต้องเลี้ยงนะครับ งานก็ต้องทำ <laughs> อันนี้มาดูแกน Rotary Laser นะครับ อันนี้เขาจะให้มาเป็นตัวนี้เป็น4 port คือตรงนี้เราจะดูแต่ละเครื่องว่าเราจะใส่ยังไงนะครับ ตรงนี้ผมจะเตรียมไว้ให้แต่ละเครื่อง แล้วก็ดูว่ามันใช้ยังไง ตรงนี้ก็จะเป็น step motor ก็หมุน ตัวนี้เป็นล็อก ดูครับหน้าล่างหน้าตา ตัวนี้เป็นเหล็ก ฐานเหล็กนะครับ เลื่อนแล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ล็อกได้นะครับ เวลาเราล็อก อันนี้ก็คลายออกปุ๊บ เราก็หมุนก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ล็อกไว้ ไอ้ตัวเนี้ยกรณีนี้เราจะใช้พวกเป็นแก้วเยติก็ได้นะครับ ยิงแก้วเยติ ก็คือจะท่านี้ พวกแก้วไวน์ทุกแก้ว แก้วที่มันเอียง เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะวาง เราจะตรงได้แล้วหน้าพอดี เนี่ยครับ มันปรับได้นะครับ อันนี้คือแกนสำหรับเลเซอร์นะครับ เครื่องเลเซอร์ก็มีประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ